เจ็ดได้มั้งครับเจ็ดแปด
เจ็ดไฟต์ติดเลย จำได้ประมาณกี่คนอ่าไล่ให้ฟังหน่อย
เอาตั้งแต่หลังโควิดนะครับ
อ่า
เอ่อ
น่าจะนาน
นำโทน
อืม
แล้วก็วัฒนาครับแล้วก็มาพี่โด
อืม
อ่า
โดครับ
นะมีชื่อทั้งนั้นเลย
อ่า อายุเท่าไหร่นะปีนี้
สิบหกครับย่านสิบเจ็ดครับจะสิบเจ็ดปีนี้
สิบหก สิบหกย่างสิบเจ็ดจากประเทศ
ฝเอ่อฝรั่งเศสไทยครับเกิดเกิดที่ประเทศไทยครับผมเกิดที่นี่ครับผม
ฝรั่งเศสอันนี้มาอยู่ไทยนะ มาอยู่ เหรออยู่ที่จังหวัด
ครับ ชลบุรีครับ
ชลบุรีก็พูดไทย
พ่อเป็นคน
อะไรครับ
พ่อเป็นคน
ฝรั่งเศสครับ
แม่เป็นคน
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อ๋อพ่ออีสานได้ไหม
ก็พูดได้อยู่ครับ
พูดได้เหรอ
ฟังรู้เรื่องครับ
ฟังรู้เรื่องอ่าสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้า
แปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้าอายุสิบเจ็ด
ครับผม
เวทน้ำหนักเราเวทไหน
ร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ
เขาบอกว่าไฟต์ต่อไปเขาจะให้เราเจอกับเดชชายาพี่ดีอะคาเดมี่รู้จักปะ
รู้จักครับผมดูอยู่ครับเขาเก่งอยู่นะครับ
เป็นไงบ้าง เก่งนะ
ครับผม
เราเราคิดว่าสู้ได้ไหม
จะเตรียมตัวมาเต็มร้อยครับ
ใช่ไหม
ครับผมต้องเตรียมตัวทุกไฟต์
อนาคตเป้าหมายของเราวางตั้งเป้าไว้ขนาดไหน
ตั้งเป้าไว้ว่าเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงครับเอ่อคนไทยชื่นชอบครับแฟนมวยชื่นชอบ
เหรอเรา อ่าเรามีนักมวยในดวงใจไหม
มีเยอะเลยครับ
ใครใครขอมาสักคนหนึ่ง
แสนชัยตะวันฉาย เอ่อพี่บัวขาวครับ
เหรอโอ้ชอบ โอ้ชอบมวยฝีมือชอบบัวขาวด้วย
ครับผมครับผม
อ๋อตอนนี้ซ้อมที่ค่ายไหนฮะ
วีนัมพัทยาครับ
มีใครเป็นปั้มผู้ซ้อมให้บ้าง
ปตทครับปตทสพัฒนาแก๊ส
ปตทอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อตะวันฉายด้วยสิ
เอ่อรถเด็ดรถเด็ดสิผู้ใหญ่เทพ
อ๋อ
ตะวันฉายเขาไม่ค่อยมาครับ
เราต่อยมวยกี่ครั้งแล้วถามจริง
สามสิบไฟนี้สามสิบสองครับ
เอ้ยไม่นานนะ
ครับผม
ทำไมเก่งเร็วจังอะ
เอ่อไม่รู้ครับ
เพราะอะไรซ้อมหนักไหม
หนักครับซ้อมหนักครับ
อ๋อ
เตรียมตัวทุกไฟต์
เนี่ยรูปร่างเราสูงแบบเนี้ยขาเล็กๆแบบเนี้ยเวลาโดนเตะเจ็บปะ
ครับ มันก็เจ็บเป็นธรรมดาครับเป็นต่อยมวยมันก็ต้องมีเจ็บบ้างครับแต่ว่า
แต่เราซ้อมดีเนาะ
มันก็ทนครับมันต้องทน
อ๋อตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่ไหมครับ
เรียนครับ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนอยู่อักษรพัทยาครับ
อ่าเราแบ่งเวลามาฝึกซ้อมยังไงบ้าง
เออช่วงเช้าผมก็ตื่นวิ่งครับตื่นวิ่งซ้อมเช้าแล้วก็ไปโรงเรียน
ครับ
เลิกเรียนสี่โมงผมก็มาซ้อมเลยครับ
อ๋อ
ทำอย่างนี้อยู่ทุกวัน
เราเป็นมวยสไตล์ไหน
มันอยู่ที่คู่ชกครับ
เราก็ปรับได้หมด
ครับผม ครับผม
แล้วแต่ผู้ชกแต่ว่าครบเครื่องมากๆไฟต์นี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ สองหมื่น
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่
ชกมวยพม่าครับสามหมื่น
สามหมื่นอ๋ออ่ะฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับ
ก็เอ่อขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเชียร์ผมนะครับผมทำเต็มที่ทุกไฟต์ผมจะทำอย่างนี้ตลอดครับซ้อมเต็มร้อยทำเต็มที่ทุกครั้งครับก็ขอขอบคุณมากครับผม
พูดภาษาฝรั่งเศสด้วย พูดได้ปะ
พูดได้ครับ
เอานิดนึง
ให้เอ่อ merci tout le monde qui nous supportait et voilà, merci à tous, merci beaucoup.
ขอบคุณมากครับ